ระยะเวลากว่า สิบสาม ปีที่เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนได้เล็งเห็นความสำคัญในการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยรวมไปถึงนาฏศิลป์ไทยบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนโดยแผนกกิจกรรมพิเศษด้านสร้างเสริมสัมพันธภาพสำนักประสานรัฐกิจจึงมีนโยบายด้านการส่งเสริมเผยแพร่และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเกิดเป็นโครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อนซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสาม เราลองไปฟังเสียงของผู้บริหาร ซี พี ออล กล่าวถึงโครงการนี้กันค่ะ
โครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยเราได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ สิบสาม แล้ว ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการนั้นบริษัทมีนโยบายในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ซึ่งคิดว่าไม่ว่าจะเป็น พนักงานหรือผู้บริหารที่มีลูกหลานส่งมาเข้ามาในโครงการนั้นจะได้รับประโยชน์ และประโยชน์เหล่านี้นั้นไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์ให้กับตัวของนักเรียนหรือว่าผู้ที่จะมาเรียนรู้เท่านั้นนะครับ จะเป็นประโยชน์ในการที่เขาจะใช้ความรู้เหล่านี้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติในอนาคตด้วย ผมหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับและตอบรับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และก็การดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงวันนี้เราจะพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับ
สำหรับการจัดโครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อนเพื่อส่งเสริมเผยแพร่และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยให้มีความใกล้ชิดกับเยาวชนไทยมากขึ้นจุดประกายให้เกิดความรักตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยโดยธำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ไทยให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป รวมไปถึงปลูกฝังความเป็นไทยให้แก่เยาวชนในโครงการโดยเฉพาะบุตรหลานพนักงานบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนกลุ่มธุรกิจการตลาดรวมไปถึงเครือเจริญโภคภัณฑ์
ก็คือในปีแรกๆเนี่ยเราจะมีแค่สอนดนตรีไทยอย่างเดียวพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นดนตรีไทยอย่างเดียวเนี่ยในเมื่อเราจะส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันควรน่าจะมีนาฏศิลป์ด้วยไหมจากนั้นก็มีการเปิดสอนนาฏศิลป์เปิดมาประมาณสิบสามปีส่วนนาฏศิลป์เนี่ยเราเปิดการเรียนการสอนได้ประมาณห้าปีนะครับแล้วก็นับจากวันนี้ก็มีเด็กเรียนเจ็ดสิบกว่าคนหลักสูตรเรามีการพัฒนาเรื่อยๆซึ่งเดิมทีเราจะมีเด็กแค่คลาสสองคลาสแต่ปัจจุบันเรามีเด็กถึงห้าคลาสนะครับก็เริ่มจากคลาส A คลาส B คลาส C คลาส D และคลาส E แล้วก็ทางอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่ส่งเสริมในความเป็นไทยได้เราก็จะมีการคิดค้นขึ้นมานะครับ
โดยการดำเนินงานโครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อน คณะทำงานได้มีการพัฒนาปรับปรุงเนื้อหาการเรียนการสอน รวมไปถึงรูปแบบกิจกรรมมาโดยตลอด รวมทั้งมีการสอนมารยาทไทย และฝึกสมาธิเพิ่มเติม พร้อมเปิดโอกาสให้บุตรหลานได้แสดงความสามารถในงานสำคัญของเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีวันสงกรานต์ งานเสริมคุณค่าความเป็นไทยให้สังคม และการแสดงในโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไมไมค่ะ เรียนนาฏศิลป์ไทยค่ะ ความรู้สึกที่ได้เรียนนาฏศิลป์คือมีความสุขที่ได้เรียน ได้มาเจอเพื่อนๆ มีประสบการณ์ใหม่ แล้วก็คุณครูสอนดีอะค่ะ ไม่ดุมากถึงจะดุแต่ว่าก็ได้ความรู้ค่ะ ได้สืบสานประเพณีไทย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆค่ะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาเรียนอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหมิงหมิงนะคะ ความรู้สึกได้ที่ได้เรียนก็คือ ได้มีประสบการณ์ใหม่ ๆ และได้เรียนนาฏศิลป์ไทยและได้ความรู้เยอะๆเลยคราวหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาเรียนอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูก็รำไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแตงกวานะคะ ปีนี้เรียนขิมปีแรก รู้สึกสนุกที่ได้เรียน คุณครูตีสอนให้หนูตีขิมเป็น หนูรู้สึกสนุกมาก แล้วถ้าปีหน้ามีอีก ขอให้เพื่อนๆมาเรียนนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อออฟครับ ความรู้สึกคือดีใจที่ได้มาเรียนดนตรีไทยครับ แล้วก็ปีนี้มาเรียนครั้งที่ห้าแล้วครับได้เรียนรู้ว่าดนตรีไทยไม่ได้ไม่สนุกไม่อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าปีหน้าเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำอะไรหรืออยู่บ้าน ก็ขอให้มาเรียนที่นี่ครับ ครับ
สิบสาม ปีที่ผ่านมา โครงการดังกล่าวมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยนับจากการเปิดโครงการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีผู้สนใจเข้าร่วมเพียง แปด คน จนปัจจุบันมีผู้สนใจส่งใบสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน แต่สามารถรับสมัครได้เพียง เจ็ดสิบหก คนโดยมีบุตรหลานเข้าร่วมโครงการ ทั้งในส่วนของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัทในกลุ่มธุรกิจการตลาด และเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ออล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อน จะสามารถปลูกฝังให้เยาวชนบุตรหลานพนักงาน ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทย และนาฏศิลป์ไทย และสามารถที่จะช่วยการสืบสานให้อยู่คู่กับสังคมไทยได้สืบไป แผนกสื่อสารภายในสำนักประสานรัฐกิจ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน รายงาน